ชาวลัคนาราศีเมษมิถุนกันกรกฎและสิงห์นะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะในการขายบ้านขายรถนะคะแต่ว่าเป็นในลักษณะของการขายบ้านมือสองขายรถมือสองนะคะอาจจะเป็นแบบคุณขายของคุณเองนะคะกำลังที่อยากจะขายบ้านหรือว่าขายรถออกนะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นจังหวะดีๆนะคะที่สามารถที่จะขายรถหรือว่าขายบ้านได้นะคะรวมถึงในหน้าโบรกเกอร์อสังหานะคะที่ทำนะคะในสายงานตรงนี้นะก็มีโอกาสที่จะขายได้ แต่ว่าจะต้องเป็นรูปแบบลักษณะการขายแบบมือสองรีโนเวทขายใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะขายได้ขายดีนะคะรวมถึงการหาลูกค้าเช่าเนี่ยอย่างเงี้ยจะดีนะแต่ถ้าเป็นบ้านใหม่รถใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมือสองเนี่ยปังเลยนะคะในช่วงจังหวะนี้รวมถึงบางคนค่ะอาจจะขายของค้างสต็อกขายของค้างเก่านะคะหรือกลับไปทำอาชีพเดิมที่เคยทำนะคะในจังหวะนี้ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะในด้านสายงานอาชีพตามที่อาจารย์วานได้แนะนำไปค่ะขอให้โชคดีนะคะ